ด่วนเร่งขนย้ายข้าวของขึ้นที่สูงเกิดน้ำท่วมน้ำหลากแล้วขณะนี้พยากรณ์อากาศ 27 สิงหาคม ถึง 6 กันยายน 2564 แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับกลับมาพบกันในช่วงเย็นของวันศุกร์ที่ 27 สิงหาคม 2564 เป็นไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองกันแล้วหรือยังบริเวณพื้นที่ไหนที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองกันแล้วบ้างอย่าลืมรายงานสถานการณ์รายงานข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่องอย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ซึ่งนะครับจากการคาดการณ์ของแอดมินในช่วงนี้ฝนที่ตกจะมีลักษณะของการกระจุกบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงบริเวณภาคใต้ จะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยมีน้อยพื้นที่ที่จะมีกลุ่มฝนปานกลางเกิดขึ้นนะครับตกได้แต่ไม่นานนะครับ ประมาณ 5-10 นาทีหรือไม่นะครับน้อยกว่านั้นก็มีจะเน้นเป็นกลุ่มฝนเล็กน้อยเมฆลอยผ่านอย่างรวดเร็วนะครับหลายพื้นที่เลยที่ยังไม่พอได้รับน้ำได้รับเนื้อในการทำเกษตรกรรมแต่ในบางพื้นที่ที่เมฆฝนลอยเข้ามาอย่างซ้ำซากก็อาจจะพอมีน้ำในการทำเกษตรกรรมนะครับในช่วงนี้ และในหลายพื้นที่ก็ยังไม่มีน้ำนะครับบริเวณภาคเหนือรวมถึงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับในช่วงนี้ส่วนกลุ่มฝนตกหนักตกนานตกแช่ส่วนมากจะเน้นไปที่บริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคตะวันออกนะครับส่วนบริเวณภาคใต้กลุ่มฝนจะไม่เน้นนะครับในช่วงนี้จะเน้นเป็นลมกระโชกแรงแทนซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาพยากรณ์อากาศประจำวัน พยากรณ์อากาศ 10 วันล่วงหน้ารวมถึงนะครับแนวโน้มของฝนที่จะเป็นไปในอนาคตจะเป็นเช่นไรกันบ้าง และในวันนี้จะมีบริเวณพื้นที่ใดบ้างที่จะได้รับฝนกันบ้างเดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารของช่องกันเลยนะครับโดยฝนในวันนี้นะครับจากการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยากลุ่มฝนตกหนักจะเน้นบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคใต้ฝั่งอันดามัน ส่วนกลุ่มฝนตกหนักถึงหนักมากจะเน้นบริเวณภาคกลางและบริเวณภาคตะวันออกโดยฝนมากที่สุดในวันนี้อยู่ที่บริเวณภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝน 80% ของพื้นที่นะครับรองลงมา 60% ของพื้นที่ที่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงภาคใต้ฝั่งอันดามันและฝนน้อยที่สุดของวันนี้อยู่ที่บริเวณภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝน 40% ของพื้นที่เนื่องจากในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยจะมีฝนตกอย่างต่อเนื่องจะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่และจะมีฝนตกหนักมากในบางแห่งบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เนื่องจากร่องมรสุมพัดผ่านภาคกลางภาคตะวันออกเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำประเทศเวียดนามทางตอนกลางประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและทะเลอ่าวไทยมีกำลังปานกลาง ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้ฝั่งตะวันตกบริเวณจังหวัดดังต่อไปนี้แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกพิจิตรอุทัยธานีนครสวรรค์เพชรบูรณ์ชัยนาทสุพรรณบุรีลพบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทรากรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการสมุทรสงครามพระนครศรีอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรี เลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬอุดรธานี ขอนแก่นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีระนองพังงา และพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก จังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐมสมุทรสาครชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ระวังอันตรายจากฝนตกหนักปริมาณฝนตกสะสมอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยในระยะนี้สำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันทางตอนบนและอ่าวไทยทางตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรชาวเรือควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือไว้ด้วยนะครับในระยะนี้บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ส่วนนะครับเมื่อคืนนี้จากกรณีที่มีฝนตกหนักบริเวณพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี 26 สิงหาคม 2564 ส่งผลให้เกิดน้ำจากอุทยานแห่งชาติทับลานไหลเข้าท่วมพื้นที่หมู่ 1 บ้านทับลานตำบลบุพรามอำเภอนาดีประชาชนได้รับผลกระทบ 10 ครัวเรือนระดับน้ำท่วมสูง 50-100 เซนติเมตรซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลบุพรามได้ทำการแจ้งเตือนประชาชนให้ขนย้ายข้าวของขึ้นที่สูงทั้งนี้ยังไม่มีรายงานของผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด ขอบคุณภาพข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนอกจากนั้นแล้วนะครับสถานการณ์ฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่องติดต่อกันนานหลายวันที่บริเวณพัทยาชลบุรีได้เกิดน้ำท่วมสูงโดยนะครับทั้งรถเล็กและรถใหญ่เสียหายไปตามๆกันหลายคันเลยนะครับโชคดีเหตุการณ์ในครั้งนี้ยังไม่มีรายงานของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใด จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงเส้นทางบริเวณถนนสุขุมวิท ช่วงพัทยาเหนือจนถึงใต้นะครับขอบคุณภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน และในหลายพื้นที่นะครับในเขตเมืองที่มีฝนตกหนักทำให้น้ำท่วมฉับพลันน้ำรอระบายเกิดขึ้น เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องประชาชนในหลายพื้นที่ขอให้ระมัดระวังและปลอดภัยกันทุกท่านด้วยนะครับส่วนในพื้นที่ที่ยังไม่มีฝนแอดมินก็ขอเป็นกำลังใจให้ขอให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลมีน้ำมีท่าอุดมสมบูรณ์เพื่อหว่านปุ๋ยต้นข้าวให้เจริญงอกงามนะครับ ทันต่อการเก็บเกี่ยวในปีนี้เนื่องจากในช่วงนี้ 27-29 สิงหาคม 2564 ร่องมรสุมจะพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือปัจจัยที่ 2 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและทะเลอ่าวไทยจะมีกำลังปานกลางปัจจัยที่ 3 ร่องมรสุมพาดภาคกลางภาคตะวันออกเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งเวียดนามทางตอนกลางในช่วงนี้จะทำให้บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งหลังจากนั้น 30-31 สิงหาคม 2564 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนลงหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวบริเวณอ่าวเบงกอลทำให้ความชื้นในบางส่วนถูกพัดไปเลี้ยงหย่อมนะครับแต่ยังคงมีร่องมรสุมพัดผ่านประเทศไทยทำให้ฝนลดลงในทุกภาค หลังจากนั้น 1-6 กันยายน 2564 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้นอีกร่องมรสุมจะพาดผ่านภาคกลางภาคตะวันออกอีสานทางตอนล่างฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นในทุกภาคประมาณ 70-80% ของพื้นที่และจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำก่อตัวบริเวณทะเลจีนใต้และเคลื่อนตัวทำแนวร่องมรสุมจะทำให้มีฝนตกชุกหนาแน่นในช่วงวันที่ 1-6 กันยายน 2564 อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในบางพื้นที่โดยสรุป 27-29 สิงหาคมฝนยังมีได้ต่อเนื่องในบางพื้นที่ 30-31 สิงหาคมฝนฟ้าคะนองลดลงในทุกภาค 1-6 กันยายนฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นในทุกภาคขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดลอย่างต่อเนื่องแอดมินนำมาเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรร่วมวางแผนในการทำเกษตรกรรมทำนาทำสวนทำไร่หรือผู้ที่วางแผนจะเดินทางในระยะเวลา 10 วันล่วงหน้าที่จะถึงนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ